สวัสดีค่ะมื้อนี้เรามาเที่ยวสวนอินทผลัมค่ะ อยู่บ้านเราเนี่ยค่ะ ทางอันไปบ้านคำใหญ่ค่ะ กาฬสินธุ์เรานี่ป๊าดนี่ค่ะ มีแต่ต้นใหญ่ๆโอ้ส่องเบิ่งข้างในค่ะโอ้พวงใหญ่ๆค่ะโอ้ลูกก็หล่นแหน่ก็มีค่ะนี่ว้าว360องศากับสวนอินทผลัมค่ะป๊าดอลังการอีหลีค่ะ สวนใหญ่ป๊าดโถค่ะ มีแต่ต้นใหญ่ๆอันนั้นเพิ่นกำลังเก็บอยู่ค่ะกำลังทำการเก็บอยู่ค่ะอู้ใหญ่คักค่ะ สวนอินทผลัมโอ้งามย่างไปพุ่นอันนี้รถเก็บค่ะย่างไปเบิ่งใกล้ๆอุ้ย อันนี้สั่นโอ้ผู้ขึ้นสั่นค่ะ อันนี้คือได้สั่นเอาจ้ะ
กันลูกกันหนักเน่าออก
โอ้ มันเป็นลูกเน่าบ่คะ <laughs> พู้นค่ะ <laughs> คุณแม่เลาอยู่ข้างเทิงเลยอืมแล้วก็เรียกเอาหน่วยมันดี <laughs> นี่ค่ะหน่วยมันดีๆก็เก็บเอาอยู่ค่ะ
ผ้าห่อเพเขามันดีแต่หน้าใหม่ไหมนะตอม
ย่างไปเบิ่งค่ะอู้อันนี้เป็นตัดเป็น เขาเอิ้นเป็นทะลายเดะเนาะ นี่ค่ะอู้รถเครนตัดค่ะหม้องนี้โอ้ตัดไปแล้วค่ะพู้นโอ้ตัดได้หลายแล้วค่ะ ว้าว อันนี้มาเบิ่งวิถีเพิ่นตัดไปอีหลีเลยค่ะเนี่ยโอ้นี่ค่ะรถคันบักใหญ่โอ้เหลี่ยมตาจักหน่อยค่ะทางนี้ตกใจมันหล่นลงใหม่ค่ะ แอบชิมนิดหนึ่ง มันหล่นลงเมื่อกี้ชิมหนึ่งค่ะหวานมื้อนี้เชื้อโรคอยู่ทำงานค่ะวันอาทิตย์เพิ่นกำลังตัดค่ะอืมอย่างสวยงามเลยค่ะ มันกำลังเรียกว่าพวงใดสุกค่ะ เดี๋ยวค่ะ ขออีกในหนึ่งค่ะ เสร็จกรอบกางเกงเขาค่ะ วันอาทิตย์ โอ้ ยังปลอดภัยเลยค่ะ โอ้ ท่ามกลางสวนอินทผลัมค่ะ คุณแม่ขึ้นไปสั่นค่ะ <laughs> ปาดพวงงามๆเลยค่ะ
งามอยู่มันยังอยากเน่ามันฝนตก
สั่น เรียกน้อยเน่าออก
มันอยากเน่าหลาย
ตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ขอซิมอีกค่ะ นิดนึง ไหนแล้วค่ะ งาม
สุกคักแต่มันเลยเน่า
โอ้ เดี๋ยวเฮาสิไปข้างในค่ะเฮาสิไปซื้อแล้วค่ะบัดนี้
แต่ตอนนี้มีสามหูเว้านั่นน่ะ ยังได้มันทำที่เกียร์มันอยู่
ค่ะ
เกียร์โทรไปนะก็ถึงจะเห็นที่โทร
อันนี้สิเป็นข้างหน้าค่ะ แบบอันที่ตัดมาแล้ว อาด นะคะ บ้านแสงเดือน โดยคุณจิราพรแสงจันทร์ค่ะ อินทผลัมค่ะ อู้ อันนี้เพิ่นเอามาคัดเลือกก่อนค่ะ ว้าวว้าวมีทาไล่ค่ะ มีหน่วยสีแดงนำค่ะ อู้ ข้างหลังเพิ่นกำลังแพ็คค่ะ <laughs> พุ่นเห็นแม่ แม่คือว่าเป็นบางสวนนำกัน
บ่แม่เมื่อยนั่นแหละที่เมืองอันลูกแดงๆกับลูกเหลืองๆ
โอ้ย ซิมหม่องในตะกร้านะ
ขันหอยก็ไปที่เมืองใด
มาพี่ ซิมมันขนุนในตะกร้านะคะ
บอกว่าแดงๆที่ติดฝาฝา
เอาหน่วยเหลืองๆ แม่ถามไปเพิ่นโลจักบาท
200 300
หึ
200 300
โอ้ อันนี้คือมีหมายเลข หาหน่วยค่ะ หน่วยค่ะ อันนี้หวาน
อันคัดเกรดแล้ว
มันเป็นหน้าซื้ออันนี้ล่ะ
ทำไม ไอ้นี่ถามราคาไว้จักบาท
หวาน
ร้านก้อนแดงๆนะ
หวานกว่าแดงๆ จิ้มค่ะ อยู่ในดง อินทผลัมที่เป็นตัดแล้ว
ใจได้แค่ปากก้อนยำยำ
อันนี้ละหวาน
ไป
นี่ล่ะ
แดง อันนี้ ถามมันแม่ก็ถามมันแล้วแม่
จ้ะ
คิดว่าพ่ท่านได้เอาที่เดียวไป
จ้ะ อันนี้เฮียเจ้าของสวนมันมาค่ะ
บ่ครับเจ้าของสวน
คนไหนคะ
ครับ
<laughs> นี่ค่ะ เจ้าของสวนค่ะตอนลงมือสั่งเองเลยค่ะ กำลังแพ็คค่ะ มีแบบเป็นถุงเป็นถุง นี่ค่ะ เป็นแบบแพ็คถุงค่ะ ซุ้มแพ็คถุงจักบาทค่ะ
ถุงละร้อยค่ะ
ถุงละ100นะคะเนี่ย อันที่เป็นแพ็คไว้แพ็คไว้ ค่าซื้อ อันเป็นพ่วงยังสีขายยังไงคะ
นี่แล้วแต่ไซส์ค่ะโลละ200 250ค่ะ ใหญ่
แล้วแต่ใส่ค่ะโลละ200 250แล้วแต่ลูกใหญ่ลูกน้อยค่ะ เล้งมาแม่
เอาแม่เดี๋ยว
เขาเสียวพ่วงใด
อยากพวกใดก็พวกนั้นล่ะ
เร่งค่ะ
มันฟังหมดอันนี้มันเลยแต่
น่าจะสร้างมาเลย มาดู
แม่ที่เห็นอันเพิ่นเด็ดออกแบบนี้ยกเพิ่นขายตั้งหาก
บ่รู้มาอันหน่วยอะไรมันสุกเกินบ่ อุ หน่วยลนกับมี่ค่ะเฮาซิมก่อน <laughs> อีกแล้ว <laughs> ชิมไปแล้วก็หวานค่ะ เอากวางนี่แหละ กวางนี่หวาน
เลือกเอาอันที่มันเหลืองหลายๆอันมันเขียวๆมันสิบ่หวาน
ตัดสินใจว่า
ใช่แก้มมัน
หน่วยเหลืองๆแม่มั่งมันค่ะมาเอาพวงไหน มาค่ะ มาเรียก
นี่อันนี้มันยังไม่สีเขียวอยู่นี่เห็นไหมน้อย
อันนี้ไม่สีเขียวแต่เอา เกินค่ะเกินมาเรียกได้บัดนี้
โลแบบนี้นะ
<laughs> เอาอีกแล้วมันหล่นมันหล่น
มันโดนไอ้เดี๋ยวร้อน
พวงไหนเฮา
หยอกต้องหนึ่ง
พวงนี้เป็นยังไงเนี่ยพวงตรงกลางเขียวบ่
น้อยๆนะ
อืม
เขียวเขียว
เขียวจ้ะ ทั้งนั้นเอาพวงที่แม่เรียกกัน
เขียว
ขอน้อยล้นหน่อย ได้น้อยล้นเนี่ย ขอน้อยนะ โอ้ยอิ่มค่ะ
กว้างเนี่ยตรงไหนกว้าง
พวงนี้ก็งามอยู่
กว้างกว้าง
เอาพวงนี้มาค่ะ เดี๋ยวมันกัน
อันนี้บ่หาอันบ่ว่าแต่แม่ตัวมันลนอีหลีเป็นว่า
หน่วยไง ว่างค่อยๆ พวงนี้เนาะ พวงนี้สิหนักกว่า
หมายถึงกว้าง
เอาพวงหนึ่ง โอ้ยมันขวางกันค่ะ
กว่ากัน พวกนี้นะ
พวงเอาพวงหนักๆเลย
อันนี้ข้างในมันเป็นสีเขียว
พวงนี่ก็หวานกว่า
แต่
พวงนี่
แม่นอยู่ติ
นั่นลูกมันน่ะ
ไป
แม่หยิบมึงนี่ เออ
เราต้องกินไว้ที่บ่เหลืองค่ะ
พวงมันหวาน เอาพวงนี่ดีกว่า
หวานได้ดี
เอาพวงนี่
พวกนี้หวานฉ่ำเลย
ได้เลยค่ะ แม่ถือบ่ค่ะถือบ่ไหว
บ่ถือบ่ไหวอะมั้ง
อ่ะถือกล้อง
สันใหญ่บึกบึนเอา
ได้แล้วค่ะเอาพวงนี้ค่ะ แม่ถ่ายรูปให้หน่อย ว่าถ่ายสองคนกันเลย
อืม
บัวออมจะถือเอง ได้แล้วค่ะ
เลือกอ่ะ หวานหวาน
หวานเรียกได้แล้วค่ะคุณ
ชิมแล้วใช่ไหมคะ
ชิมแล้วค่ะชิมจนเลือกพวงนี้ แล้วคราวนี้ทำการสั่งค่ะ มันค่ะ ชุมนุม อยู่ในดงอินทผลัม เป็นกิโลแล้วค่ะ
อันนี้หักให้เหลือ1,250นะคะ
1,200ค่ะ แม่1,250จ่ายตังค่ะ
หักจ่ายให้เรียบร้อย
หักแล้ว มันหักแล้ว เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าไอ้อันนี้มันเป็น เนี่ยค่ะ อันนี้น้ำหนักนะคะ
ค่ะ
เป็น5 กิโล 3 ขีดหนูหักหนูคิด5
ค่ะ
กิโลถ้วน
ค่ะ
ค่ะ
มาค่ะ ไปเอาตังค์ก่อนเฮา จ่ายค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอถุงหน่อยอันหนึ่งนะคะ ขอถุงใส่ในมันอันหนึ่งนะคะ ขอถุงหน่อยอันหนึ่งนะคะ <laughs> ว้าว เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ เป็นช่อ เป็นช่อ สวยงาม ก่อนกลับค่ะ พาแม่เข้าไปเมืองข้างใน สวนว่ามันใหญ่มากคักเลย อินทผลัม เพิ่นตัดเรียบร้อยแล้ว เพิ่นเอามากองไว้ข้างล่างแล้ว เพิ่นตัด
ขออนุญาตขอใหญ่เจ้าของแล้วเหรอแต่
ขอแล้ว
โอเค
เพิ่นมาเข้าไปได้ คุณน่ะแม่ แบ็คกราวด์เฮาดู สวนอินทผลัมค่ะ
มื้อนี้มาหากินของหวานแซ่บๆมื้อนี้
<laughs> ของหวานอีหลีค่ะ
ของหวานนี่ดี
คุณอ่ะ มันตัดแล้วเพิ่นเอาวางไว้ข้างล่าง
อ๋อ เป็นเมืองเด้อ
ไปเมืองพุ่น เพิ่นกำลังตัดอยู่พุ่น แม่บ่เห็นตอนเพิ่นตัด พามาเมืองนี่ อันนี้หน่วยมันหล่นตัวเนี่ย วันอาทิตย์ค่ะ ซิมได้ หวาน
เอาห้องประมาณแต่
หน่วยหล่นนี่หวาน
โอ้โหเพียโอ้เอามือมาปากเลยเนี่ย โอ้แต่
มันไหนเพิ่นตัด
เอาไปหน่อยนั่น
แม่น พูดอันเพิ่นตัดแล้วเพิ่นเอามาวางไว้ คัดเลือก คัดเลือก เป็นจั่งใด ตื่นเต้นบ่ เมือบ้านแล้วค่ะ มื้อนี้ชมสวนอินทผลัมค่ะ
กินจนอิ่ม
บ้านคำใหญ่ค่ะ กาฬสินธุ์เฮานี่แหละค่ะ บ๊ายบาย อิ่มแล้วค่ะ ได้เมือบ้านแล้วพร้อม เมือบ้านแล้วค่ะตอนนี้